จังหวัดตรังครับ เป็นวัวเนื้อครับวัวนำข้าวกับวัวนำข้าววัวเนื้อ เป็นดำในจอทีวีครับเป็นดำในจอทีวีดุกด้างป่างามครับหรือว่าหลวงแกลบครับหลวงแกลบเป็นวัวความสดครับ คู่เอกพิเศษในรายการครับคู่เอกพิเศษในรายการ เป็นวัวที่คนแล่ต้องการแล่กับระวังสิ่งเนื้อกับเสื้อตายว่าใครจะอยู่ใครจะไป สูสีครับสูสีคู่นี้อยู่ที่ซัมเบอร์ข้าวกับซัมเบอร์ข้าวซัมเบอร์ดำ ตอนนี้เป็นวัวทางมืดทางภาคเหนือนะครับเป็นวัวแทงครับ วัวแทงเป็นวัวแทงครับเป็นวัวแทง แทงได้ไม่ได้นักเดียวมีคำตอบ แทงได้ไม่ได้ ข้าเป็นวัวแทงครับแทงยิ้วครับ ต่อมาแล้วมันจะแทงได้ไม่ได้ แทงได้ไม่ได้ แทงได้ไม่ได้ใกล้แทงใกล้ นี่ ใครอยู่ใคร นี่ได้ไม่ได้อยู่ได้ไม่ได้ อยู่ได้ไม่ได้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  ติดแล้วครับแทงติดแล้ว แทงลอยเหลือแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้ดำโดนแล้ว ล่วงแกลบครับล่วงแกลบโดนแล้ว นี่ ล่วงแกลบก็ไม่ได้ตกกระตานครับ ตัวดำคือล่วงแกลบกับล่วงแกลบแม่งกระบี่ครับ ต้นข้าวเมืองตรังนำข้าวจากเมืองเหนือกับเมืองเหนือ แตงกับแตง ล่วงแกลบจะตานอยู่ไม่อยู่ครับ โทรเข้าไปแล้วหนึ่งอิ้วครับ3 นาทีแรกก็โดนไปแล้วหนึ่งอิ้วก็ให้ล่วงแกลบครับ แทงเลยแล้วครับ ได้อยู่ไม่ได้อยู่ ได้อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วแล้ว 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 สองอิ้วแล้วครับ หลวงแกลบโดนสองอิ้วแล้ว หลวงแกลบโดนสองอิ้วแล้ว นี่ นี่โดนแล้ว เปื่อยมาแล้ว หลวงแกลบโดน หลวงแกลบโดนเปื่อยมาแล้ว นี่ นี่ หลวงแกลบ หลวงแกลบโดนเยอะ นี่ อีโอ๊ตครับ อีโอ๊ต แทงโอ๊ตครับ แทงโอ๊ต วัวเหนือแทงโอ๊ตครับ แทงโอ๊ตครับ แทงโอ๊ต หลวงแกลบโดนเยอะครับ หลวงแกลบโดนเยอะ แยงมาแล้วครับ แยงมาแล้ว นี่ แทงติด นี่ ต้านอยู่ไม่อยู่ โดนเยอะครับ โดนเยอะ สุดเขตแดนสยามแล้วครับ ตอนนี้สุดเขตแดนสยามแล้ว 5 นาทีแห่งความโหดครับ 5 นาทีแห่งความโหดครับ 5 นาทีแห่งความโหด นี่ นี่ โดนครับ โดน เนื้อหลุดเนื้อลุ่ยครับ นี่ถ้าแอนตัดสินใจเก็บ 500 ได้ 30,000 6 นาทีผ่านแล้ว นี่ อยู่แล้ว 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 นี่ นี่ เจ็บครับ เจ็บตัว หลวงแกลบเจ็บตัว ได้ไม้เดียวในนาทีที่ 6 ครับ ในนาทีที่ 6 เขายอมครับ เขายอม นี่ เจ้านายนุ้ย นี่ นี่ เจ็บ เจ็บ ทีหลังเจ็บ ไม้หนามรอง <laughs> เจ้านายนุ้ยเจ็บไปนิด อันที่สาม <laughs> พี่โอ๊ตครับ พี่โอ๊ต เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับวัวเหนือ ยี่ห้อวัวใต้